เรียกได้ว่านี่เป็นการค้านสายตาสุดๆคุณผู้ชมมาเมื่อชาวอาเซียนนั้นออกมาตั้งคำถามกับชาวเวียดนามว่าคุณกรรมการขาเฮชโค้ชที่คุณจ้างมานั้นน่ะอาบังคนนั้นเขาโกงหรือเปล่าทำไมประเทศไทยอะไรก็โดนฟาวโดนฟาววันนี้ชาวอาเซียนต่างออกมาพูดกันอย่างหนาหูเลยทีเดียวผมไม่ได้พูดไปเองคิดไปเองนะฮะแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆในฟุตบอลศึกชิงแชมป์อาเซียนประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ในรอบชิงชนะเลิศระหว่างไทยและเวียดนามโดยเวียดนามนั้นเปิดสนามที่สนามเวียดจีสเตเดียมโดยความจุของสนามมีเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ที่นั่งเท่านั้นคือสาเหตุที่เขามาเตะสนามนี้ก็เพราะว่าเขามีความเชื่อโดยการเชื่อที่ว่ามาเตะที่สนามนี้แล้วจะไม่แพ้ใครเรื่องจริงมีกินมีใช้ก็เพราะสนามนี้สายมูเตลูมาเต็มใครว่ามีแต่ไทยพี่เวียดเนี่ยหนักกว่าไทยซะอีกนะคุณผู้ชมนะโดยเฉพาะเครื่องรางของขลังเนี่ยเพียบต้องบอกว่าวันนี้ช่อง OneMaster Channel ได้ทำการรวบรวมคอมเมนต์หลายๆประเทศมาให้คุณผู้ชมได้อ่านกันฮะจะได้รู้ว่าชาวไทยเราไม่ได้คิดไปเองโดยวันนี้ช่องออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น YouTube บี จี Sport ไทยรัฐทีวีและช่องออนไลน์อื่นๆรวมๆกันแล้วมีผู้รับชมถ่ายทอดสดขณะนั้นมากกว่า สองล้านห้าแสน ผู้ชมเรียกว่าเป็นการทุบสถิติครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในศึกฟุตบอลอาเซียนครับคือในการถ่ายทอดสดที่จะมีคนดูเยอะขนาดนี้เนี่ยมันน้อยมากนะคุณผู้ชมนะแต่วันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากถึงในวันนี้ไทยจะแพ้เวียดนามไปคือหนึ่งประตูต่อสองแต่นัดหน้าเรามาแข่งที่บ้านของเราสนามราชมังคลากีฬาสถานผมบอกให้เลยสนามแตกแน่ๆด้วยความจุมากกว่า สี่หมื่นเจ็ดพัน ที่นั่งนี่ผมยังไม่ได้นับที่นั่งสำรองนะมากมายก่ายกอง confirm ฮะก่อนที่เรานั้นจะไปรับชมความคิดเห็นของชาวอาเซียนหลายๆประเทศเดี๋ยวผมพาคุณไปดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก่อนว่าทำไมชาวอาเซียนเนี่ยเขาถึงไม่เห็นด้วยคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมฮะครึ่งแรกเปิดมาก็ได้ตึงกันแล้วสามสิบวิไทยได้เตะมุมและอีกสามสิบวิเวียดนามก็ได้เตะมุมดุดันตั้งแต่เริ่มเกมและนักเตะเวียดนามที่มีปัญหามากที่สุดนั่นคือราฟาเอลซันหรือเหงียนซวนเซิงนั่นแหละฮะนี่คือตัวอันตรายประมาทไม่ได้เลยเกมบุกเขาเนี่ยโหดจริงๆโดยในช่วงต้นนี้เวียดนามถือว่ากดไทยได้ดีมากกดไทยได้อย่างหนักกดไทยได้หนักหน่วงเพราะว่าเกมนี้เนี่ยก็เข้าใจว่าเขาเป็นเจ้าบ้านและต้องการชนะนัดนี้ให้ได้ก่อนโดยในครึ่งแรกเวียดนามเตะมุมรัวๆไม่รู้กี่ครั้งผมจำไม่ได้และเจ้าเก่าเหงียนซวนเซิงเนี่ยคุณผู้ชมฮะถ้ายืนเทียบกับเสกสรรลาตีคนละไซส์กันน่ะยังกับลูกงัวกับแม่อึ่งอ่างโอ้โหความใหญ่เนี่ยมันแตกต่างกันจริงๆฮะและการละครเหงียนเนี่ยมาเต็มๆนิดๆหน่อยๆก็ล้มแล้วก็ล้มกรรมการก็ช่วยเหลือเกินพออีตอนที่ไทยล้มบ้างเนี่ยสารพัดไม่เป่าแต่พอเหงียนดุกดิกโดนบ้างล้มปานจะตายปานโดนสิบล้อทับไม่เห็นตายจริงสักทีโอ้ยอีพ่ออีแม่หัวจะปวดจานทำไมถึงลำเอียงได้ขนาดนี้เนี่ยมันเกินไปจริงๆพี่น้องฮะจานถ้าจะขนาดนี้นะไปช่วยเหงียนเตะเลยดีกว่าไหมทุเรศและไม่นำซ้ำในจังหวะที่ไทยพยายามสวนกลับเวลาแย่งลูกได้กรรมการแกก็จะเป่าหยุดทันทีจนสุดท้ายจังหวะที่ไทยได้บุกปรากฏว่าไทยไม่ได้ฮะและหมดเวลาในครึ่งแรกต่อทดเวลาไปแล้วเนี่ยเสมอกันคือศูนย์ต่อศูนย์แต่เกมในครึ่งหลังเนี่ยมันมีประเด็นดราม่าหลายอย่างมาฟังกันต่อฮะโดยครึ่งหลังเฮชโค้ชปาร์คมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นตามแผนโดยใช้เหงียนควงไฮ ลงมาคุมโซนเกมบุกด้านหน้ายืนคู่กับลาฟาเอลซันนี่กาเอาประตูจากไทยเลยทีเดียวและเขาก็ทำได้ในนาทีที่หกสิบลาฟาเอลซันได้จากลูกหัวมงยิงเข้าประตูทำให้เวียดนามได้ประตูจากไทยไปก่อนคือหนึ่งประตูต่อศูนย์คือได้ลูกความพยายามและลูกขยันเขาต้องให้เขาฮะและสังเกตได้เลยว่าเหงียนซนเซิงแกมีเทคนิคและวิธีการเล่นที่เป็นสไตล์ของตัวเองไม่เหมือนไทยไม่เหมือนตัวเบี้ยในสนามอ่ะแกเหมือนเป็นตัวลูกคาดอ่ะนี่คือสไตล์การเล่นบอลของบราซิลแบบนี้ฮะและไทยมีการตัดสินใจเปลี่ยนตัวลงมาบ้างโดยการที่มาซาสดาอิชิอิส่งเจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตาและเช็คสุภโชคลงมาช่วยในเกมบุกให้มากขึ้นเพราะว่าอะไรฮะเราไม่มีกำลังมากพอในการทำประตูผมมองว่าอิชิอิก็เห็นเพราะฉะนั้นเป็นการตัดสินใจที่ดีมากและผมเนี่ยต้องขอชมผู้รักษาประตูของเราเลยนะฮะปฏิวัติคำไหมช่วยกันตายให้ไทยหลายลูกมากเรียกว่าทำได้ดีแล้วคือเป็นการช่วยเซฟลูกของราฟาเอลซันได้หลายลูกมากถ้าไม่อย่างนั้นนะแย่เลยนะเอออันนี้ต้องให้เครดิตเขานิดนึงแล้วก็สไตล์เดิมฮะเหงียนดุกดิกเล่นการละครจัดเต็มที่จะไป casting ช่องสามหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหแสดงดีเหลือเกินเจ็บตลอดกอดเธอเอาไว้เก็บเอาไว้ในกายเธอคือกาว่าถ้ากูได้ล้มปุ๊บเนี่ยกูจะเสียหลักทันทีเอาฟาวไว้ก่อนตัดเกมบุกของประเทศไทยดูเทคนิควิธีการเล่นเขาสิฮะมันก็เป็นซะอย่างเงี้ยพอได้ประตูจากไทยปุ๊บการละครมาปั๊บพอไทยเราได้จังหวะบุกบ้างเหงียนดุกดิกกระโดดทิ้งตัวลงกลางใจเธอโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยเจ็บหมดคำซีว่าเดเซอร์และในนาทีที่เจ็ดสิบสามเจ้าเก่าเหงียนเซินเซิงราฟาเอลยิงประตูที่สองทำให้เวียดนามขึ้นไทยไปก่อนคือสองประตูต่อศูนย์ผมนี่ก็แบบว่ายืนกุมขมับเลยฮะคือมันเป็นจังหวะที่เขาได้สวนและก็เป็นตำแหน่งเดียวที่อยู่รับโซนหลังจากเกมบุกของไทยและเราเนี่ยมีการมาบล็อกถึงสี่แต่เขาสามารถทะลุมาได้อะยอมรับเขาว่าเหงียนเซินเซิงแกโหดมากแต่ว่าเจ้าแบงค์สุมนัสเหมือนตาไม่ทำให้ผิดหวังฮะส่งลูกยาวๆให้กับเฉลิมศักดิ์อาขีมงเข้าประตูเวียดนามทำให้ไทยตามมาเป็นหนึ่งประตูต่อสองเห็นไหมฮะว่าไทยเราเนี่ยขาดเจ้าแบงค์ไม่ได้จริงๆขาดเธอไม่ได้ ส่วนในนาทีที่แปดสิบเก้าลาฟาเอลซันแกแฮนด์บอลเต็มๆตาฮะคาลูกกระตาสองกระตาผมเลยแต่ผู้ตัดสินก็ไม่เป่าคืออะไรวัดเดอมันหลายรอบมากเลยกรรมการคุณทำอะไรและนี่มันไม่ใช่การแฮนด์บอลครั้งแรกตั้งแต่ในครึ่งแรกเวียดนามก็มีการทำแฮนด์บอลแต่กรรมการก็ไม่เห็นคือมันหลายครั้งอาจารย์แกเอาหูไปนาเอาตาไปเผาหรือเปล่าถามจริงๆ วี อาร์ แกก็ไปดูจังหวะที่ไทยได้ปุกก็เป่าฟาวเป่าฟาวแต่พอเงียนดุกดิกทำฟาวบ้างเอาหูไปนาเอาตาไปเผาโอ้ที่มันเกินไปจริงๆจานเอ้ยพอเอาผู้ตัดสินประเทศแขกมาเนี่ยสภาพเป็นแบบนี้เป๊ะเลยปกติไม่ถนัดเป็นกรรมการอีนี่ถนัดขายทัวร์แล้วปล่อยเงินกู้จะกู้เงินบังไปจะไหนดอกร้อยละห้าสิบแม่ทำไมไม่เอาผู้ตัดสินที่เป็นคนเอเชียเกาหลีญี่ปุ่นจีนมาก็ได้พอเอาแขกมาปุ๊บมันเป็นอย่างเงี้ยมันขายไปแค่ถั่วกับปล่อยเงินกู้เข้าใจไหมและในช่วงทดเวลาเนี่ยไทยพยายามบุกอย่างหนักแล้วแต่ก็โดนขัดขวางด้วยนกหวีดอาบังอ่ะปรีดปีดปรีดเป่าอยู่นั่นแหละจนสุดท้ายหมดเวลาไปไทยแพ้เวียดนามหนึ่งประตูต่อสองในนัดแรกส่วนในนัดที่สองจะเตะที่ไทยสนามราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ห้านี้เวลาสองทุ่มเวลาเดิมซึ่งเกมยังไม่จบอย่าพึ่งนับศพทหารเดี๋ยวแกมารอดูวันที่แกมาเตะที่บ้านฉันบ้างถ้ากรรมการเข้าข้างไทยบ้างแกอย่าโวยนะเหงียนดุกดิกผมไม่ได้อวยนะแต่ไทยโดนยิงไปถึงยี่สิบสองครั้งแต่เขาได้เพียงสองประตูในขณะที่เรายิงเขาเนี่ยสิบสามครั้งได้มาหนึ่งประตูมันครึ่งต่อครึ่งเลยนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าถ้ามาเล่นที่บ้านของเรา สิ่งที่ควรปรับมากที่สุดนั่นคือเทคนิควิธีการเล่นให้นักกีฬามีการเล่นเป็นตัวของตัวเองสไตล์ใครสไตล์มันไปเลยและที่สำคัญนะผมมองว่าเกมหน้านี้ยังไงก็ต้องมีโจนาธานมาช่วยคนเดียวเลยที่จะสามารถงัดกาลาฟาเอลซันได้โจนาธานแบบนี้ต้องโจนาธานโจโจโจขาดโจไม่ได้หัวใจพี่ขอสารภาพคือผมมองว่าเกมนี้เนี่ยอิชิอิไม่น่าเปลี่ยนโจนาธานออกพอเปลี่ยนโจเอาออกปุ๊บลาฟาเอลซันแกก็ตั้งตัวได้ทันทีคือแบบนี้คุณผู้ชมมะมวยเนี่ยมันต้องเอาน้ำหนักตาชั่งกิโลกรัมเฮฟวีเวทพอๆกันกำปั้นพอๆกันมาชนกันมันถึงจะชกกันได้และจะสูสีแต่นี่คุณดูสิฮะเสกสรรลาตียืนคู่กับลาฟาเอลซันแม่งัวกับลูกอึ่งอ่างชัดๆเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าอิชิอิตัดสินใจพลาดไปนิดนึงแต่ยังดีนะที่ไทยเนี่ยตีไข่แตกได้ประตูมาหนึ่งประตูในบ้านของเขาสนามของเขามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคุณผู้ชมนะและผมเชื่อว่ามาเตะที่ไทยราชมังคลากีฬาสถานสนามแตกและผมวอนนิดนึงไอ้พวกขายตั๋วผีเนี่ยขายถูกๆหน่อยเหอะอย่าขายแพงนักเลยเห็นแก่ชาวไทยความสุขหลังปีใหม่เนี่ยให้คนไทยได้เสพมันหน่อยเถอะนะอย่าขายแพงเลยนะเชื่อผมและซึ่งในวันนี้คุณผู้ชมฮะไม่ว่าจะเป็นชาวอาเซียนหลายๆประเทศต่างออกมาพูดถึงผู้ตัดสินกรรมการแขกคนนี้วันนี้กับผม OneMaster CHANNEL ได้รวบรวมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะคลิปนี้ถ้าลงช้าอยากให้คุณรู้เอาไว้ว่ากว่าผมจะไปแปลภาษาได้แต่ละประเทศมันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะฉะนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง OneMaster CHANNEL ไว้ด้วยนะครับเปิดประเด็นคมแรกขึ้นมาครับคุณผู้ชมฮะเป็นชาวอาเซียนของเราอย่างประเทศฟิลิปปินส์ได้มาพูดว่าว้าว Amazing ไม่คิดเลยว่าไทยจะสามารถได้ประตูมาจากเวียดนามลาฟาเอลซันเขาคือตัวโอนสัญชาติมาช่วยเวียดนามอย่างเต็มตัวไม่แปลกที่ไทยเสียประตูและสองประตูนั้นก็มาจากเขาลาฟาเอลซันคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวฟิลิปปินส์ได้ออกมาบอกว่า very good ทีมชาติไทยที่สามารถได้ประตูมาและสุพนัทเขาเป็นทั้งตัวยิงและเป็น support ที่ยอดเยี่ยมแต่ว่าเฉลิมศักดิ์อักขีฉันก็ถือว่าเขาก็เป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมเช่นกันทักษะฝีมือพอๆกันภายในทีมคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวฟิลิปปินส์ได้ออกมาบอกว่ากรรมการทำไมเขาตัดสินไม่เป็นธรรมแบบนั้นทั้งที่นักเตะไทยก็ได้รับอาการบาดเจ็บบางลูกนั้นฉันมองว่าลาฟาเอลเขาฟาวล์และแถมเขายังแฮนด์บอลอีกด้วยแต่ทำไมกรรมการถึงไม่เห็นคุณสามารถทำเรื่องโปร่งใสโดยการขอดู วี อาร์ ได้แต่คุณกลับไม่ทำผู้ตัดสินคนนี้ไม่ยุติธรรมและไม่ขาวสะอาดคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวฟิลิปปินส์ได้ออกมาบอกว่าใช่แล้วเขาไม่ขาวสะอาดจริงๆหน้าที่ของเขาคือการตัดสินที่เป็นธรรมที่สุดและให้ผลออกมาดีที่สุดและต้องเป็นกลางที่สุดแต่นี่คือสิ่งที่เขาทำคือการลำเอียงช่วยเหลือเวียดนามเข้าใจเงินนั้นมันใหญ่กว่าศักดิ์ศรีของคุณคุณไม่ได้แค่กรรมการที่สอบตกคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวฟิลิปปินส์ได้ออกมาบอกว่าน่าเห็นใจทีมชาติไทยที่โดนการโกงแบบนี้ทั้งที่ผู้เล่นเวียดนามนั้นมีการฟาวล์หลายครั้งและแฮนด์บอลหลายครั้งมีหนำซ้ำพวกเขายังถูกชาวเวียดนามกระทำโดยการเตะตัดขาผลักและกระชากเสื้อแต่ผู้ตัดสินกลับมองไม่เห็นทั้งที่ผู้เล่นไทยนั้นนอนบาดเจ็บอยู่ในสนามโดยไม่สนใจนักเตะด้วยซ้ำคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวฟิลิปปินส์ได้ออกมาบอกว่าใช่แล้วที่กับชาวเวียดนามนั้นพวกเขาเพียงล้มนิดเดียวกรรมการก็เป่าให้เขาแล้วแต่กับทีมไทยพวกเขานั้นล้มจริงเจ็บจริงและทรมานจริงกรรมการกลับไม่สนใจมันหมายความว่าอย่างไรคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวฟิลิปปินส์ได้ออกมาบอกว่าฉันเชื่อว่านัดหน้าไทยจะสามารถกลับมาเอาชนะพวกเขาได้แต่ในเกมนี้ต้องยอมรับว่าลาฟาเอลซันนั้นคาดเขาเหนือกว่าทุกคนเขาเก่งมากแต่นี่เขาไม่ใช่ชาวเวียดนามเขาคือผู้เล่นโอนสัญชาติชาวบราซิลและชาวเวียดนามคุณไม่ได้เก่งจริงถ้าพวกคุณแน่จริงจะไม่มีการโอนสัญชาติมาช่วยแบบนี้จบจากคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์เดี๋ยวเราไปรับชมคอมเมนต์ของประเทศอินโดนีเซียกันบ้างนะฮะคอมเมนต์แรกเป็นชาวอินโดนีเซียได้ออกมาบอกว่าว้าวสุดยอดไปเลยผู้ตัดสินฉันไม่รู้ว่าทำไมคุณถึงช่วยเวียดนามมากขนาดนั้นคุณก็รู้จังหวะที่ไทยได้บุกพวกเขาไม่ได้ล้ำหน้าและไม่มีเจตนาในการทำฟาวล์แต่คุณกลับเป่านกหวีดเพื่อสกัดเพื่อหยุดยั้งของการทำประตูทีมชาติไทย คุณแย่มากคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียได้ออกมาบอกว่านี่เป็นการตัดสินที่ผิดพลาดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีมชาติไทยเวลาพวกเขามีโอกาสได้บุกผู้ตัดสินคนนี้จะช่วยเวียดนามในขณะที่ไทยนั้นได้แต่ยืนมองแม้กระทั่งเฮดโค้ชของเขาอิชิอิยังไม่เห็นด้วยกับการตัดสินแบบนี้มันไม่เป็นธรรมและชาวเวียดนามพวกคุณแย่มากคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียได้ออกมาบอกว่าคุณโกงประเทศไทยอย่างเห็นได้ชัดในการช่วยเหลือเวียดนามผู้เล่นเวียดนามนั้นเขาแสดงดราม่าเก่งเขาเพียงแต่แสดงละครใครก็ดูออกมีแต่คุณเท่านั้นหรือที่เชื่อเขาคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียได้ออกมาบอกว่าใช่แล้วเวียดนามเขาแสดงละครเขาไม่ได้เจ็บจริงทุกอย่างที่คุณเห็นมันไม่ใช่เรื่องจริงคนที่เชื่อคือคนโง่และกรรมการเขาคือคนโง่คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียได้ออกมาบอกว่าไทยแลนด์เขาควรชนะเวียดนามเขาไม่ควรพ่ายแพ้แบบนี้ถ้าไม่มีกรรมการคอยหยุดเกมของพวกเขานี่เป็นการตัดสินที่ไม่เป็นธรรมและคุณแย่มากคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียได้ออกมาบอกว่าฉันอยากจะเห็นเกมที่คุณไปเล่นที่ประเทศไทยฉันเชื่อว่าพวกเขาจะไม่พ่ายแพ้คุณแบบนี้แต่คนที่น่ากลัวที่สุดภายในทีมเวียดนามไม่ใช่เหงียนกวงไฮไม่ใช่เหงียนเทลินและไม่ใช่เหงียนตังซุงฉันหมายถึงราฟาเอลซันคนเดียวเท่านั้นคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียได้ออกมาบอกว่าพวกคุณทำได้ยอดเยี่ยมทำได้ดีแล้วทีมชาติไทยอย่าไปยอมแพ้พวกเขาเพราะเกมต่อไปจะแข่งที่บ้านของคุณฉันจะรอรับชมเบอร์หนึ่งของอาเซียนสามารถเอาชนะทีมเวียดนามได้คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียได้ประกาศต่อว่าใช่แล้วฉันไม่คิดว่าทีมชาติไทยจะแพ้พวกเขาคาบ้านในครั้งนี้พวกเขาแค่ถูกโกงและการตัดสินที่ไม่เป็นธรรมเงินนั้นใหญ่กว่าหัวใจของเขาใหญ่กว่าศักดิ์ศรีของเขาและกรรมการคนนี้ถูกซื้อทั้งตัวและจิตวิญญาณไปแล้วเขาไม่ใช่คนแต่เขาคือปีศาจจบจากคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียต่อไปนี้เดี๋ยวเราไปรับชมคอมเมนต์ของชาวสิงคโปร์กันบ้างนะฮะคอมเมนต์แรกเป็นชาวสิงคโปร์ได้ออกมาบอกว่าเวียดนามคุณเก่งมากในการสามารถเอาชนะทีมไทยแต่ฉันคิดว่างานนัดต่อไปมันจะไม่ง่ายแบบนี้เมื่อพวกเขานั้นได้รู้เทคนิควิธีและสไตล์การเล่นของชาวเวียดนามอย่างหมดเปลือกทีมชาติไทยเขามีสมองและฉลาดมากพอและคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวสิงคโปร์ได้ออกมาบอกว่าฉันไม่คิดว่าทีมชาติไทยนั้นจะมีโอกาสแพ้คาบ้านของพวกเขาปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นขอให้พวกคุณสามารถเอาชนะพวกเขาให้ได้ไทยแลนด์คุณเหนือกว่าเวียดนามอย่างเห็นได้ชัดเจนแต่ที่พวกเขาชนะก็เพราะผู้เล่นโอนสัญชาติคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวสิงคโปร์ได้ออกมาบอกว่าใช่แล้วถ้าตามหลักนั้นในอาเซียนไม่มีใครเก่งกว่าไทยแม้แต่เวียดนามในตอนนี้เหงียนกวงไฮเขาไม่ได้น่ากลัวแต่ที่น่ากลัวคือนักเตะโอนสัญชาติของพวกเขาที่พวกเขาจ้างมาด้วยเงินมหาศาลและค่าคอมมิชชั่นที่น่าล่อตาล่อใจมากที่สุดคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวสิงคโปร์ได้ออกมาบอกว่าว้าวเวียดนามคุณซื้อกรรมการคุณก็รู้ว่าคนนี้เขาตัดสินมาแล้วกี่สนามทุกคนย่อมรู้พิษสงเขาดีดูจากหน้าตาเขาแล้วเขาไม่ใช่คนดีด้วยซ้ำแต่ทำไมผู้ชายบังคลาเทศคนนี้ถึงมาเป็นผู้ตัดสินในโซนเอเชียคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวสิงคโปร์ได้ออกมาบอกว่าไทยแลนด์ไม่ควรแพ้เวียดนามแบบนี้พวกเขาถูกโกงพวกเขาถูกจัดจังหวะในการที่พวกเขาจะสามารถได้ประตูฉันมองว่ามันไม่เป็นธรรมสำหรับทีมไทยควรยกเลิกกรรมการผู้ตัดสินแบบนี้ไปได้แล้วคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวสิงคโปร์ได้ออกมาบอกว่าใครจะไปคิดว่าเวียดนามนั้นอยากได้ชัยชนะจนตัวสั่นถึงขั้นที่พวกเขาจ้างผู้ตัดสินให้ช่วยเหลือทุกวิธีโกงได้โดยทุกวิธีจังหวะที่ไทยได้ฟาวล์เขาก็ไม่ให้ใบเหลืองจังหวะที่ผู้เล่นเวียดนามแฮนด์บอลเขาก็ทำเป็นไม่เห็นทั้งที่เขาเห็นนี่คือสิ่งที่แย่ที่สุดของผู้ตัดสินคนนี้ฉันเดาว่าเขาน่าจะรับสินบนจากเวียดนามอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวสิงคโปร์ได้ออกมาบอกว่าฉันเป็นฝ่ายเห็นใจทีมชาติไทยที่ถูกชาวเวียดนามซื้อตัวกรรมการมาช่วยพวกเขาและพวกเขาได้รับความไม่เป็นธรรมและซึ่งนั่นฉันหมายถึงทีมชาติไทยครับคุณผู้ชมฮะจบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคอมเมนต์ของชาวอาเซียนอย่างฟิลิปปินส์อินโดนีเซียและสิงคโปร์คุณผู้ชมคิดว่ามันเป็นอย่างที่เขาพูดจริงไหมในส่วนตัวผมนะฮะผมมองว่าใช่นี่ไม่ใช่คำออกมาช่วยแก้ตัวออกมาช่วยพูดแทนทัพนักกีฬาไทยที่พวกเราแพ้เขาไปแต่นี่ผมพูดถึงเรื่องความเป็นจริง ศักดิ์ศรีของผู้ตัดสินน่ะมันควรมีอยู่บ้างไอ้แพ้เนี่ยเรายอมรับอยู่แล้วครับว่าเราแพ้แต่ถ้าเราแพ้แบบไม่เป็นธรรมแบบนี้มันก็สมควรที่ชาวอาเซียนเขาคิดผมเชื่อว่าชาวไทยเราหลายๆคนก็คิดบังเอ้ยผมขอร้องเถอะผู้ตัดสินมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกันไปใช้ทำไมบังถามจริงๆเอาละฮะคุณผู้ชมมาเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารยังไงวันที่ห้านี้ไทยเราเตะที่บ้านของเราในเวลาสองทุ่มผมมั่นใจไทยจะพลิกสถานการณ์กลับมาเอาชนะเวียดนามได้อย่างแน่นอนและต่อให้เราจะแพ้เวียดนามนะผมบอกเลยว่าผมไม่เสียใจแล้วเพราะในการที่ทีมชาติไทยของเราชุดนี้เข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเก่งมากแล้วฮะอันนี้พูดแบบไม่ได้อวยหรือยออะไรนะฮะถึงแพ้เราก็ได้ที่สองถ้าชนะเราก็ได้เป็นแชมป์แค่นั้นเองไทยแลนด์สู้ๆไทยแลนด์สู้ตายไทยแลนด์ไว้ลายสู้ตายสู้ๆเดี๋ยวถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบในสไตล์การพูดของช่อง OneMaster Channel ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดติดตามได้นะฮะและเพื่อท่านผู้ชมนั้นจะไม่ได้พลาดข่าวสารด้านการกีฬาแบบนี้และเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.